กินเหล้าเก่งไหม เก่งครับ
ก็อยากรู้ก็ต้องไปเจอกันที่ร้านครับ
แล้วมีสเปคในดวงใจไหม
ผมสั้น ใส่แว่น
แต่แน่ใจเหรอที่มาสัมภาษณ์นี่คือสัมภาษณ์คนอะ
นี่นี่ เธอทำอะไรอยู่ ว่างคุยด้วยไหม ขอถามหน่อยสิ เอาจะไปไหน กลับมาก่อน โอเค งั้นไม่เป็นไร thank you นะ
คิดว่าตัวเองถ่ายรูปที่ไหนในมอดูดีที่สุด คิดว่าน่าจะเป็นข้างบน ข้างบนนี่คือแบบชั้น 12 13เงี้ย ไม่ก็ชั้น 7 ชั้น 8 เพราะว่าแสงสวยแสงดี ไม่งั้นแบบเราจะไม่ขาวไม่แบบไม่ผอมอย่างนี้คิดว่า
น่าจะหน้ากระจก แสงมันจะเข้าตรงหน้า
เราจะได้รู้มุมตัวเองด้วยว่ามุมไหนดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กค่ะ
น้องนักศึกษาที่นี่น่ารักไหมครับ
น่ารักมาก แล้วก็แบบว่ามีมารยาทด้วยค่ะ ชอบที่สุดเลย ไม่ใช่แค่นักศึกษานะคะ อาจารย์แล้วก็ลูกค้าปกติอะค่ะ ก็น่ารัก คือเรื่องความปลอดภัยเรื่องความที่ว่าซื่อสัตย์เนี่ยไม่ต้องห่วงของวางไม่เคยหาย
ร้านอาหารไหนที่เด็ดที่สุดในย่านมหาลัยราชภัฏ ก็มีร้านอาหารลุงหนวดที่ปากซอยนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวปากซอยวัดวอนก็เด็ด
มีผัดกะเพรา แล้วก็ต้มยำในปากซอยนะ
บ้านสมเด็จกินเหล้าเก่งไหม
ก็อยู่ที่คนครับ บางคนก็กินบ่อยก็เก่ง
เก่ง เก่งอยู่แล้วแล้วเหล้าอยู่หน้ามอไม่เก่งได้ไง
ก็อยากรู้ก็ต้องไปเจอกันที่ร้านครับชามแก้วมอบาร์
ไปกินด้วยกันแค่นั้น
ทำไมถึงเรียนบ้านสมเด็จ เพราะว่ามันใกล้บ้านแล้วเห็นมหาลัยมันรู้สึกน่าเรียน
ทำไมถึงเลือกเรียนมหาลัยบ้านสมเด็จใช่ไหมครับ พี่สาวเคยมาเรียนแล้วก็เรียนตามพี่สาวครับผม
ก็สาวน่ารักครับ แล้วก็ไม่มีที่ไปแล้วครับ
เคยเจอเรื่องหลอนของที่นี่ไหมใช่ไหมคะ เอาเรื่องไหนก่อนดีอะจริงๆก็ถ้าถามว่าเคยเจอกับตัวเองไหมแบบ100%เนี่ย ก็อาจจะไม่ขนาดที่แบบแว่ออกมาขนาดนั้น แต่ว่ามีเรื่องตอนที่ทำละครค่ะ เป็นละครเวทีเนาะแล้วก็ไปถ่ายที่หมายถึงว่าเล่นสดอะค่ะที่บริเวณบ้านเอกนาค ทีนี้วันที่เราซ้อมอะค่ะ จะเป็นวันรันทรูก็คือวันซ้อมก่อนการแสดงจริงนั่นเองอะแล้วแบบระหว่างที่ซ้อมๆอยู่อะอยู่ๆไฟก็ดับตอน3 ทุ่มคือรอบบ้านอะไฟติดหมดเลย ยกเว้นในตัวบ้านอย่างเดียวคือไฟดับหมด เราก็แบบ เอ๊ะทำไมไฟดับหรือไฟตกหรืออะไร พอดีคุณพ่ออาจารย์พิมพ์พิไลอะนะคะ ท่านมาช่วยดูเรื่องของ อะไรอะตัวปั่นไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าแบบก็วิ่งวิ่งวิ่งดูกันหมดปรากฏว่ามันก็ปกติแต่ทำไมในบ้านมันถึงแบบดับอะไรเงี้ย ก็เลยมีอาจารย์ท่านหนึ่งโทรศัพท์ไปหาอาจารย์ที่ดูแลบ้านเอกนาคอยู่แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยไฟมันดับนู่นนั่นนี่เขาก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีผมขอเจ้าของบ้านไว้ถึงแค่3 ทุ่มครับ แล้วคือแบบเจ้าของบ้านคือคุณยาย เจ้าของบ้านเอกนาคซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ห้องยังมีฟันของท่านเก็บอยู่ในห้องนอนนะอยู่มีเตียงของท่านอยู่แล้วก็แบบหลายอย่างอ่ะยังมีร่องรอยของท่านอยู่ในนั้นก็ จะยังไงดีวะเขาก็บอกว่าอ๋อเนี่ยแนะนำนะถ้าอยากจะให้ติดอีกอ่ะเหมือนแบบไฟติดอีกรอบนึงซ้อมต่อได้อะไรเงี้ย ให้เข้าคือจุดธูปแล้วเดินเข้าไปบอกท่านในห้องอะไรประมาณนั้นก็ส่งตัวแทนไปค่ะเป็นเพื่อนของครูเองเนาะที่มาช่วยดูเรื่องของการแสดง เขาก็เดินเข้าไปในห้องเขาบอกว่าพอเดินก้าวแรกเข้าไปปุ๊บแบบ ขนลุกอะแบบ มันเย็นมันวูบอะ เราอธิบายไม่ถูกพอเขายังไม่ทันจะปักธูปอะ ก็คือปักปุ๊บ ไฟเปิดปึ้งคือทุกคนแบบ ดีใจอะที่ได้ซ้อมต่อแต่ นั่นแหละค่ะคำตอบก็คือหาไม่ได้ว่าสรุปอันนี้มันหลอนหรือไม่หลอนหรือมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ได้เจอแต่ว่าถ้าอยากรู้มากกว่านี้จริงๆมันก็มีเรื่องอื่นอีกต้องลองไปถามคนอื่นเนาะแล้วก็ คือสถานที่อ่ะมันเก่าแก่ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างแหละ ที่คอยดูแลอยู่แต่แน่ใจเหรอที่มาสัมภาษณ์นี่คือสัมภาษณ์คนอะ
สาวคณะไหนเด็ดที่สุด ก็สาวเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับผม ก็ชอบการแต่งตัว แล้วก็นิสัยครับผม
แล้วมีสเปคในดวงใจไหม
ก็มีอยู่ครับก็เป็นแบบว่า ตัวเล็กผมสั้นใส่แว่น ผิวว่าแบบว่าขาวๆหน่อย หน้าออก ลูกครึ่ง ครับผมก็ประมาณนี้อะครับ
คิดยังไงกับคนที่ดูหมิ่นเด็กราชภัฏไม่คิดยังไงค่ะ อยากจะบอกว่าเขาเข้าใจผิด นะคะ ย้ำเลยค่ะเข้าใจผิดค่ะ บทบาทของมหาวิทยาลัยมีความแตกต่างกันค่ะ ไม่ต้องดูหมิ่นหรอกค่ะ ทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
5 4 3 2 1 action
Action อะไรครับ อันนึงเตรียมกันก่อน action อะไร ก็คือผมต้องถามเหรอ
ไม่ถามมาผมไม่รู้ผมแบบว่าเล่าอย่างเงี้ยไม่ได้ที่พวกต้องถามผม
อ๋อ